รักโดนพรากจากหัวใจ แสนสุดอาลัยใจเฝ้าทวิน คิดถึงแก้มนวลที่เคยได้กลิ่น หอมหวนยวนใจ ยังจำได้เสมอ ให้หวนครวญหา พร่ำเพ้ออาวรณ์ถึงเธอ ทุกครั้งที่ยังหายใจ ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
พระลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืน จะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ผีสางยมยักษ์นาคนทัน ข้าไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
ถูกบาปบังตาไฟราคาบังใจ เคยมั่นสัญญารักชั่วฟ้าดินสลาย ต้องผิดวาจา น้องลักษณวงศ์
ไม่จริงใช่ไหม
ทิพเกสรฟังพี่นะ ถ้านับตั้งแต่ที่เจ้าออกจากป่าหิมพานต์ไปกับลักษณวงศ์ ที่นี่อาจจะผ่านไปไม่นานก็จริง แต่ที่โลกมนุษย์นั้นผ่านไปนานนัก
โธ่ ยิ่งน้องรู้แบบนี้ น้องยิ่งสงสารพี่ลักษณะวงศ์ เพราะว่าน้องรู้ดี ว่าการเป็นคนรอ มันทุกข์แค่ไหน รออย่างไร้จุดหมาย มันทรมานเหลือเกิน
แล้วถ้าลักษณวงศ์เขาไม่ได้รอล่ะ
ขอโทษนะน้องทิพย์เกสร แต่พวกพี่คงปล่อยน้องไปไหนไม่ได้อีกแล้ว
ไม่นะ ไม่นะจ๊ะ ให้น้องออกไปหาพี่ลักษณวงศ์อีกสักครั้งเถอะนะจ๊ะ นะจ๊ะได้โปรด นะน้องขอร้อง นะจ๊ะ
น้องทิพย์เกสรเป็นอะไร
น้อง น้องคลื่นไส้เหมือนอยากอาเจียนนะจ๊ะ
ร่างกายคงยังพักผ่อนไม่เพียงพอน่ะไม่เป็นไรหรอก
แหม โล่งอกไปทีก็คิดว่าแพ้ท้อง ถ้าเกิดท้องขึ้นมาคงซวยแย่เลยเนาะ
ว่ายังไงล่ะพี่บัวบาน มีอะไรหรือเปล่า
พระธิดาทรงให้มาตามเพคะ
ฝากบอกนางกินข้าวไปเลยไม่ต้องรอ เราอยากนั่งอยู่ตรงนี้อีกสักพัก
เออ เพคะ
จริงสิ ท่านหมื่นณรงค์ฤทธิ์
พระเจ้าค่ะ
เราว่าท่านกลับพาราณสีได้แล้วล่ะ ป่านนี้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่นะคงคิดว่าท่านเนี่ยถูกปีศาจงูจับกินไปแล้วมั้ง ไม่ยอมกลับนะ อ่ะ เราฝากสารนี้ไปพวกท่านด้วย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ แต่
เถอะนาไม่ต้องเป็นห่วงเราหรอก เราอยู่ที่นี่ได้ ไปเถอะท่าน ดูสิ นางกำนันเรามีตั้งเยอะ
พระเจ้าค่ะ
อีกแล้วเหรอ บึงบัวอีกแล้วเหรอ อะไรอะไรก็บึงบัว ตั้งแต่ทรงสั่งสร้างบึงบัวนั่นก็หมกตัวแต่อยู่ในศาลา จนไม่เห็นหัวเราเลย
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเพคะพระธิดา พระธิดาทรงถามให้รู้กันไปข้างหนึ่งเลยนะเพคะอย่าทรงปล่อยไว้นะเพคะ
หรืออาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะเพคะ
เรื่องบึงบัวอาจจะไม่มีอะไร แต่เรื่องนางกำนันที่ถวายการดูแลพระโอรสลักษณวงศ์อยู่มีแน่เพคะ
มีอะไร
ก็แหมลับหลังพระธิดาพวกนางก็ทำเคอะเขินทำอย่างไม่รู้อย่างนั้นแหละว่าพระโอรสทรงเป็นของพระธิดา
ว้ายนี่คงหวังจะไต่เต้าอยากเป็นนางสนมของพระโอรสสิท่า
มีมากกว่านั้นอีกนะเจ้าคะ
อะไรเหรอ
ก็หมื่นณรงค์ฤทธิ์อะจะกลับพาราณสีแล้วหลังจากนี้พวกนางก็คงได้อยู่กับพระโอรสกันสองต่อสองอย่างที่พวกนางต้องการแน่ๆ
ไม่ เราไม่ยอม คุณท้าวมาลี สั่งเนรเทศนางกำนันพวกนั้นออกไปให้หมดเลยนะ แล้วหลังจากนี้ ห้ามนางกำนันคนไหนถวายการรับใช้หรือใกล้ชิดเสด็จพี่ลักษณวงศ์เป็นอันขาด ผู้ชาย ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นเข้าใจไหม
เพคะ
อืมใช่ น้องทิพย์เกสรกำลังท้องอยู่จริงๆ
โถ ไม่นะแล้วจะทำยังไงกันต่อดีล่ะ
บุปผาเลี้ยงเอง พวกเรามีปัญญาเลี้ยงหลานได้อย่างดีเลยด้วย ใช่ รัตนาจะเป็นคนฝึกการป้องกันตัวให้หลานเอง เราจะดูแลความสะอาดหลานให้อย่างดีเลย ส่วนมณีเทวาก็สอนหนังสือ โตขึ้นมาจะได้เป็นเด็กที่สมบูรณ์แบบที่สุด
น้องๆพอเถอะจ้ะ ปล่อยให้เขาไปอยู่กับพ่อของเขาเถอะ ถ้าถึงขั้นนี้แล้ว ลักษณะวงศ์ก็มีสิทธิ์ที่จะรู้
พี่สร้อยสุวรรณา ขอบใจนะจ๊ะ ขอบใจที่เข้าใจน้อง
ก็จริง พวกเราหวังดีกับน้องทิพย์เกสรนะ รู้ใช่ไหม
น้องรู้จ้ะ และน้องก็เป็นคนเลือกที่จะไปหาพี่ลักษณวงศ์เอง หากต่อไปนี้ น้องจะต้องเจอกับเรื่องอะไร น้องก็จะยอมรับมันให้ได้ พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงน้องหรอกนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ให้รัตนากับท่านจันทาไปส่งเจ้านะ ไปกับสองคนนี้พี่จะได้ไม่ห่วงมาก
จ้ะ ขอบใจพี่ๆทุกคนมากเลยนะจ๊ะ
ดูเหมือนลักษณวงศ์จะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะน้องทิพย์เกสร
ท่านลักษณวงศ์น่าจะไม่ได้รอเจ้าแล้ว เรากลับป่าหิมพานต์กันเถอะ
จ้ะเดี๋ยวกันจ้ะ
น้องอยากรู้ว่าตอนนี้พี่ลักษณวงศ์อยู่ที่ไหน ช่วยน้องตามหาพี่ลักษณวงศ์หน่อยเถอะนะจ๊ะ
โอ้โหน้องทิพย์เกสร โลกมนุษย์กว้างใหญ่ขนาดนี้พวกเราจะตามหาเจอได้ยังไงล่ะ
จริงๆแล้ว ก็มีวิธีอยู่นะ
นั่นนกแก้วนี่ ใช่พี่แก้วพี่ขวัญหรือเปล่าจ๊ะ
เจ้านกบอกว่าไม่ใช่จ้ะ อันนี้เป็นลูกเหลนของแก้วขวัญแล้ว
แสดงว่าพี่แก้วพี่ขวัญ
ใช่ เสียใจด้วยนะน้องทิพย์เกสร แต่ถ้ามีถึงรุ่นเหลนก็แปลว่าทั้งสองใช้ชีวิตคู่อย่างดีเลยแหละ
เจ้าเห็นท่านลักษณวงศ์บ้างหรือเปล่า
เจ้านกบอกว่าไม่รู้จักไม่เห็นจ้ะ
จริงสิ ถามแบบนี้ใครจะไปรู้ ถามใหม่ เจ้าเห็นผู้ชายที่ขี่ม้าบินได้สีดำบ้างหรือเปล่า
เห็น เจ้านกบอกว่าเห็นจ้ะ รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหน เจ้านกบอกว่าทางข้างหน้าเดินไปหน่อยก็จะถึงเมืองยุบล เมืองที่มีผู้ชายขี่ม้านิลอยู่ ขอบใจมากนะจ๊ะเจ้านก อ่ะนี่จ้ะรางวัล
ขอบใจพี่รัตนากับท่านจันทาวิทยาธรมากเลยนะจ๊ะ งั้นน้องขอรีบไปก่อนนะ ป่านนี้พี่ลักษณวงศ์คงจะรอน้องแย่แล้ว พี่รัตนาจะเข้าไปทักทายพี่ลักษณวงศ์ด้วยกันก่อนไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะน้องไปเถอะพี่ต้องกลับไปจำศีลต่ออีกสักพัก
ก็ได้จ้ะ ไว้จำศีลเสร็จแล้วอย่าลืมมาเยี่ยมน้องด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนทิพย์เกสร เรามีของสิ่งหนึ่งอยากจะมอบให้เจ้า
อะไรเหรอจ๊ะ
เราไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นยิ่งเจ้าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวไม่มีพวกเราอยู่ดูแลใกล้ๆอีก แหวนวงนี้จะช่วยเจ้าได้ แหวนวงนี้ จะช่วยให้เจ้าพรางตัวกลายเป็นพราหมณ์ เจ้าลองใส่ดูสิ ใส่ที่นิ้วก้อยนะ
โห เหมือนผู้ชายมาก ต่างจากน้องทิพย์เกสรลิบลับเลย กลิ่น กลิ่นดอกบัวบนตัวน้องก็หายไปด้วย
ใช่ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกกลิ่น ต่อไปนี้เจ้าจะไม่ใช่ทิพย์เกสรอีกต่อไป ต่อไปนี้เจ้าจะเป็นพราหมณ์เกสร แล้วเมื่อเจ้าเจอกับท่านลักษณวงศ์ให้เจ้าเปลี่ยนแหวนจากนิ้วก้อยไปไว้ที่นิ้วนางเจ้าก็จะกลับมาเป็นทิพย์เกสรดังเดิม
เจ้าพี่เพคะ เสด็จเข้ามาในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เพคะ น้องคิดว่าเจ้าพี่ยังประทับอยู่ที่ศาลาบึงบัวซะอีก
พี่เห็นฝนตั้งเขาจะตกนะ พี่เลยรีบเข้ามาก่อน
อ๋อ ฝนตก ถ้าไม่ตก ก็คงไม่เสด็จเข้ามาสินะเพคะ
ทำไมทำหน้าแบบนี้ล่ะ เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
น้องรู้สึกว่าเราห่างเหินกันเหลือเกินเพคะ น้องรู้ว่าเรารู้จักกันได้ไม่นานก็จริง แต่ยี่สุนคนนี้ รักเจ้าพี่ลักษณวงศ์มากนะเพคะ รักตั้งแต่แรกเห็น รักตั้งแต่ที่ยังไม่รู้ว่าเจ้าพี่ทรงเป็นใคร น้องคิดว่า เรารู้สึกเหมือนกันแท้ๆ แต่มันก็คงไม่ใช่
ยี่สุน คือพี่
เพราะเจ้าพี่ ยังไม่ทรงลืมรักเก่าใช่ไหมเพคะ จริงด้วย ไม่ว่ายังไง น้องก็ไม่สามารถเอาชนะคนรักเก่าของเจ้าพี่ได้สินะเพคะ
ยี่สุน เจ้าอย่าพูดแบบนั้นเลย พี่น่ะลืมนางไม่ได้ก็จริง แต่นางก็คงได้ตายไปแล้วนะ แล้วอีกอย่างนะ เจ้าก็เป็นพระมเหสีของพี่ แล้วเจ้าจะกลัวสิ่งใดอีกล่ะ หึ พี่นะ อาจจะเผลอบกพร่องไปบ้าง แต่พี่ก็พยายามแก้ไขนะ เจ้าอย่าคิดมากไปเลยนะ
เพคะ
ของใครวางไว้เนี่ย เฮ้ย ตายแล้ว
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ พี่มีคนจะขโมยอาหารพวกเราเฮ้ยอะไรนะ
ไม่ใช่นะจ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะน้องไม่ได้จะขโมย น้องแค่ เผลอเหยียบ แต่มันยังมีอันที่กินได้อยู่นะจ๊ะ
เฮ้ยถ้าใครจะไปกินขี้เท้าที่เองเหยียบได้วะ ของครั้งที่ตัวข้าก็เสื่อมหมดเองเป็นพราหมณ์แค่นี้ไม่รู้หรือไงฮะ
ใช่ เราเองเนี่ยเป็นผู้ชายไม่ใช่หรือไงมาพูดน้องน้องจ๊ะจ๋าอะไรและจะอ้วก มันไส้ เอายังไงกับมันดีพี่เวทพี่ชัย
เดี๋ยวฉันไปหาผลไม้มาให้ใหม่จ้ะ
ไม่ต้อง ข้าไม่อยากได้ผลไม้ใหม่ ข้าอยากได้เหยื่อล่อเสือมากกว่า จริงไหมไอ้ชัย
<laughs> ใช่พี่ ตอนนี้เสือยิ่งหายากอยู่พี่ <laughs> ถ้าได้คนไปเป็นเหยื่อล่อเสือแล้วก็คงง่ายขึ้นเยอะ
ไอ้โต จับมัน
อย่านะจ๊ะอย่าอย่าทำอะไรเลยนะจ๊ะ
ไปไหน
อย่าจับฉันเลยนะจ๊ะอย่าทำฉันนะจ๊ะ